โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับวิชาวิทยาการคำนวณกันต่อนะครับ ใน บทที่2นะครับ การแก้ปัญหาและขั้นตอนวิธีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในหัวข้อสุดท้ายของบทที่ 2 แล้วนะครับ ก็คือการระบุข้อมูลเข้าข้อมูลออกแล้วก็เงื่อนไขของปัญหานะครับ คราวนี้เรามาดู ความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลเข้าข้อมูลออกแล้วก็ในส่วนของขั้นตอนวิธีการกันก่อนนะครับ อันนี้ระบบคอมพิวเตอร์ของเราก็จะใช้งานประมาณนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เริ่มต้นที่ในส่วนของ input unit นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการรับเข้าข้อมูลเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากทางคีย์บอร์ดทางหน้าจอแบบสัมผัสนะครับ หรือแม้กระทั่งการสั่งการด้วยเสียงนะครับก็จะถือว่าเป็นข้อมูลแบบที่เป็น input เข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ข้อมูลก็จะถูกส่งมาที่ในส่วนของ processing unit นะครับ ก็คือในส่วนของการประมวลผลนะครับ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นในส่วนของ CPU นะครับก็คือเป็นหน่วยประมวลผลต่างๆนั่นเองนะครับ พอประมวลผลเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการส่งข้อมูลนะครับไปยัง output unit ต่อนะครับ ซึ่ง output unit ก็จะแสดงผลออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของภาพเสียง หรือแม้กระทั่งเอกสารอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีการ feedback หรือว่าการส่งข้อมูลกลับนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าข้อมูลบางส่วนก็จะเอาเข้าไปประมวลผลต่อ หรืออาจจะเอาเข้าไปเก็บไว้ นะครับเพื่อใช้ ประโยชน์ในครั้งถัดๆไปนะครับอันนี้ก็เป็น ระบบการทำงานนะครับ คราวนี้ต่อไปเรามาดูตัวอย่างอุปกรณ์รดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับปกติรดน้ำเราทำยังไงกันบ้างครับ ก็คือ ลากสายยางไปใช่ไหมครับ เปิดน้ำแล้วก็ลากสายยางไป แล้วก็รดน้ำต้นไม้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะรดไม่ช่วงเช้าก็ช่วงเย็นเนาะประมาณนี้ช่วงที่แดดไม่จัดมากนะครับ เราก็จะรดน้ำต้นไม้กัน คราวนี้มันก็มี อุปกรณ์นะครับที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกของเรานะครับ ก็คือเป็นระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับหน้าตาก็เป็นดังในรูป 2.3 นี้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อมูลเข้ากันก่อนนะครับ ข้อมูลเข้านะครับในส่วนของ อุปกรณ์รดน้ำต้นไม้อัตโนมัติเนี่ยก็จะเป็นระดับความชื้นของดินนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับนี่เป็นตัวตรวจจับความชื้นของดินนะครับ คราวนี้มันก็จะเสียบเอาไว้ในดินนะครับ เพื่อดูว่าตอนนี้ความชื้นของดินมันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะส่งข้อมูลมานะครับ ส่งข้อมูลมา ตามนี้เลยนะครับมาเข้าในส่วนของหน่วยประมวลผลนะครับ หน่วยประมวลผลก็จะทำการประมวลผลนะครับ ว่าความชื้นเนี่ยมันอยู่ในระดับไหนมันอยู่ในระดับที่เราตั้งค่าไว้ไหมว่าจะต้อง รดน้ำต้นไม้แล้วอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดความชื้นมันยังเกินค่าที่เราตั้งไว้อยู่ ก็จะไม่ทำอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดความชื้นมันเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ ก็จะส่งปื๊บข้อมูลออกมาตรงส่วนวาล์วตรงนี้นะครับ เพื่อให้เขารดน้ำต้นไม้นะครับ พอรดน้ำมาใช่ไหมครับ พอรดน้ำมาน้ำก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานี่น้ำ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 คูบดิน น่ารักจริงๆก็มาเสร็จปุ๊บมันก็จะ มาสู่ต้นไม้ของเราแล้วมันก็จะลงดินใช่ไหมครับตามหลักรดน้ำเนาะคราวนี้พอรดน้ำไปสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะมีความชื้นสะสมภายในดินเพิ่มขึ้นเนาะถ้าเกิดความชื้นมันถึงค่าที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะสั่งการอีกทีหนึ่งนะครับก็จะสั่งการบอกว่าเอ้ยความชื้นมัน เริ่ม อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วพึงพอใจแล้วนะครับตัวหน่วยประมวลผลก็จะไปสั่งนะครับให้อ้าวตัดการทำงานนะคือเลิกรดน้ำได้แล้วนะครับมันก็จะวนซ้ำกลับไปอย่างนี้นะครับตรงนี้มันจะมีข้อดีก็คือเราจะสามารถรักษาระดับความชื้นของน้ำเอาไว้ได้นะครับตลอดเวลาเลยนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดพืชบางอย่างที่มันต้องการน้ำน้อยๆล่ะลดแบบเดี๋ยวพอความชื้นน้อยก็ลดความชื้นน้อยก็ลดตลอดทั้งวันอย่างเงี้ยมันจะเฉาไหมอันนี้เราก็สามารถไปตั้งค่าในส่วนของเวลาเพิ่มขึ้นได้เนาะว่าให้ตรวจสอบเฉพาะช่วงตั้งแต่6โมงเช้าถึง8โมงเช้าอย่างเงี้ยแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือตั้งแต่ ช่วงแดดร่มๆเนาะสัก5โมงเย็น5โมงครึ่งไปจนถึงช่วงประมาณสัก6โมงครึ่งทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็ให้ตรวจสอบเป็นช่วงเวลาอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ให้นักเรียน ลองระบุ ข้อมูลเข้าและข้อมูลออกของระบบแปลภาษากันดูนะครับ ระบบแปลภาษาคืออะไรระบบแปลภาษาก็คือตัวนี้ครับ Google Translate นะครับก็ที่เราใส่ คำศัพท์เข้าไปนะครับ สมมติครูใส่คำว่า school นี่ก็แปลว่าโรงเรียนใช่ไหมครับเราสามารถสลับกันได้นะครับในภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือจะเลือกภาษาอื่นๆก็ได้นะครับ สมมติโรงเรียนเนาะครูอยากรู้ว่าในภาษา อะไรดีเอาภาษาญี่ปุ่นละกันโรงเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มันแปลว่าอะไรนี่เราก็สามารถกดฟังได้ด้วย
学校。
ประมาณนี้นะครับนะ เนาะอันนี้คือระบบแปลภาษานะครับให้นักเรียนลอง ระบุข้อมูลเข้าและข้อมูลออกของระบบแปลภาษาดูนะว่ามันรับข้อมูลอะไรมาแล้วข้อมูลออกมันได้เป็นอะไรเดี๋ยวให้เวลาสักแป๊บหนึ่งตรงนี้นักเรียนสามารถกดพอสแล้วก็ลอง คำนวณกระบวนการตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับน่าจะได้คำตอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของข้อมูลเข้านะครับเดี๋ยวครูเปิดไปตัว Google Translate อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับข้อมูลเข้าก็แน่นอนนะครับก็คือคำศัพท์ที่เราต้องการจะ รู้ความหมายนะครับก็คือคำพวกนี้นะครับเสร็จปุ๊บข้อมูลออกคืออะไรก็คือคำศัพท์เหมือนกันนะครับคำศัพท์ที่เราต้องการรู้ความหมายนั่นแหละแต่ว่าเป็นในส่วนของภาษาต่างๆนะครับที่เรา ต้องการจะรู้นะครับเนี่ยอย่างถ้าเกิดอยากรู้ในภาษาเนปาลอย่างเงี้ยโรงเรียนภาษาเนปาลมันก็
School.
ประมาณนี้ออกเสียงคล้ายๆสคูลเนาะอะไรประมาณนี้นะครับก็เราสามารถเลือก output ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับลงถึง input นะครับ input ก็เลือกได้หลากหลายเช่นเดียวกันนี่ โรงเรียนภาษาเกาหลี วัด ปึ๊บ
학교.
ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ในส่วนของข้อมูลเข้าและข้อมูลออกของระบบแปลภาษาเนาะ โอเค ต่อมานะครับ ปึ้ง การออกแบบขั้นตอนวิธีนะครับ คราวนี้เรามาดูการตัดสินใจรดน้ำต้นไม้ของระบบรดน้ำอัตโนมัตินะครับก็จะ พูดถึงต่อเนื่องจากระบบตัวเมื่อกี้นี้นะครับ ที่เราสามารถรดน้ำเราสามารถเสียบตัววัดความชื้นไว้ในดินเนาะแล้วก็ ตั้งค่าเพื่อให้ตัวอุปกรณ์เรารดน้ำได้นะครับ คราวนี้มาดู ลักษณะการตัดสินใจของเขานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ การตัดสินใจรดน้ำต้นไม้นะครับ ในขั้นตอนนี้ระบบจะต้องอ่านข้อมูลความชื้นในดินนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยนะครับ ก็คือตัวข้อมูลความชื้นในดินนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับค่าที่เรากำหนดไว้นะครับ สมมุติเนาะสมมุติเราตั้งเดี๋ยวครูขอเอามาข้างล่างแล้วกันนี่ที่เรากำหนดไว้นะครับ ที่กำหนดไว้ค่าที่กำหนดไว้ สมมุติว่าครูให้ค่าเป็น ให้เริ่มทำงานที่ 5% เนาะแล้วก็ให้ทำงานไปจนกระทั่งความชื้นในดินมันขึ้นมาเป็น 20% ประมาณนี้นะครับอันนี้สมมติว่าเป็นค่าที่เราตั้งไว้เนาะประมาณนี้นะครับ หากค่าความชื้นต่ำกว่าค่าที่กำหนดต่ำกว่าค่าที่กำหนดคืออะไรครับ ก็คือค่าความชื้นตั้งแต่ 4% ลงมาใช่ไหมครับ4% ลงมา เราก็กำหนดให้ระบบมันส่งสัญญาณเปิดน้ำปุ๊บปุ๊บเปิดน้ำมา แล้วก็ถ้าเกิดเขารดน้ำมาสักพักนะครับ ความชื้นมัน ประมาณ 20 แต่ว่าถ้าเกิดไอตัววัดเนี่ยมันอาจจะขึ้นเป็น 20 21 22%อะไรก็ว่าไปนะครับถ้าเกิดความชื้นมันเกิน 20 ขึ้นมา เกินหรือว่าเทียบเท่ากับ 20 ขึ้นมานะครับ ก็กำหนดให้ไอตัวระบบเนี่ยส่งสัญญาณปิดน้ำซะนะครับ ประมาณนี้เนาะ ในส่วนการทำงานนะครับ เราก็อาจจะเขียนเป็น pseudo code ได้ประมาณนี้เนาะก็คืออ่านค่าความชื้นของดินนะครับ แล้วก็ให้ h แทนค่าความชื้นh แทนค่าความชื้นนะครับ ตรงนี้เขากำหนดเป็น 0.1 เนาะแต่ว่าตัวอย่างครูกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เห็นจะได้เห็นค่าชัดเจนนะครับ ถ้า h มากกว่า 0.1 แล้วก็ให้ส่งสัญญาณเปิดน้ำแต่ถ้าเกิดสมมุติเงื่อนไขตรงนี้ไม่เป็นจริงก็ให้ส่งสัญญาณปิดน้ำก็แค่นั้นเองนะครับ ส่วนขั้นตอนวิธีการดังกล่าวมันจะเป็นการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวนะครับ ถ้าเกิด เราต้องการให้มันสมบูรณ์นะครับตรงนี้มีพิมพ์ผิดด้วย แน่นอนนะครับ เวลาพิมพ์ผิดต้องทำไงครับครูบดินทร์นี่ ใส่มัน ตรงๆอย่างนี้แหละครับ ถ้าเกิดเราอยากให้ขั้นตอนมันสมบูรณ์นะครับ เราก็ต้องมีการอ่านค่าแล้วก็ส่งสัญญาณควบคุมอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ ต้องสั่งให้ขั้นตอนเนี่ยมันทำงานซ้ำๆต่อเนื่องกันไปนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับ ขั้นตอนวิธีการมันคืออะไรนะครับ ขั้นตอนวิธีการก็คือ ควบคุมการเปิดปิดน้ำของเครื่องรดน้ำต้นไม้นะครับ ส่วน Input หรือว่าข้อมูลเข้านะครับ อันนี้ก็คือค่าความชื้นของดิน แล้วก็แน่นอนครับ Output หรือว่าข้อมูลออกคืออะไรครับ ก็คือสัญญาณเปิดปิดน้ำนั่นเองนะครับ อาจจะสงสัยว่าเอ้าไม่ใช่แค่สัญญาณเปิดน้ำนะครับคุณครู มันต้องเปิดด้วยแล้วก็ปิดด้วยเนาะ Output ในกรณีที่ความชื้นมัน มากกว่าที่กำหนดเราก็ต้องปิดน้ำใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเรา output แค่เปิดน้ำอย่างเดียวแสดงว่า มันก็จะเปิดแบบ circle ของมันมันจะไม่ครบวงรอบนะครับ เราจะสั่งแค่เปิดอย่างเดียวเราไม่สามารถสั่งปิดได้เนาะ อันนี้ก็จะเกิดปัญหาทำให้แบบไม่สามารถปิดน้ำได้เดี๋ยวดินมันจะแฉะอะไรอย่างนี้นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ flowchart กันนิดหนึ่งนะครับ ทำให้เป็นภาพให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับก็ตามหนังสือนะครับเป็นรูปภาพที่ 2.4 นะครับแต่ครูจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เริ่มต้นมาเสร็จปุ๊บก็กำหนดให้ h นะครับเป็นค่าความชื้นนะครับคราวนี้ก็มาตรวจสอบเงื่อนไขใช่ไหมครับตัว decision symbol นะครับอย่างที่ครูสอนไปนะครับ มันจะเป็นการตัดสินใจเนาะเพราะฉะนั้นตัดสินใจมันจะต้องมี ทางเลือกกี่ทางเลือกครับในทางคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่เรานิยมใส่ 2 ทางเลือกเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นทางศาสตร์อื่นๆเช่นพวกการตลาดอะไรเศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ยอาจจะมี 4-5 ทางเลือกก็ได้ แต่ว่าในทาง ตรรกะทางคอมพิวเตอร์ของเราส่วนใหญ่จะมี 2 ทางเลือกก็คือเป็นจริงนะครับกับเท็จนะครับเราก็มาตรวจสอบดูว่ามันเป็นจริงหรือเท็จนะครับ ถ้าสมมุติเป็นจริงเราเป็นจริงก่อนเนาะ ถ้าเป็นจริงก็จะมาทางนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะดูส่งสัญญาณน้ำให้เปิดน้ำนะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับปึ๊บแล้วก็รอ 1 วินาทีนะครับ รอ 1 วิธีก็คือรดน้ำ1วิเสร็จแล้วเขาก็จะย้อน process กลับไปนะครับ process กลับไปตรงนี้นะครับ ให้ ดูค่าความชื้นนะครับว่า ค่าความชื้นเนี่ยมัน เป็นยังไงแล้วนะครับ อันนี้ตอนแรกครูพูดว่า h มันมากกว่าหรือน้อยกว่านะ เครื่องหมายมันเป็นน้อยกว่านะลูก ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับครู <laughs> ไม่มั่นใจ h น้อยกว่า 0.1 นะครับอันนี้ก็ลดน้ำไปนะครับ คราวนี้ถ้าสมมติมาปุ๊บลดน้ำมาสมมติ h ตอนแรกมีค่าเป็น0เนาะ คราวนี้พอลดน้ำมาเสร็จปุ๊บ h มีค่าเป็น 0.05 ถ้า h เป็น 0.05 มันเป็นยังไงครับตรงนี้ ก็มาตรวจสอบเงื่อนไขใช่ไหมว่า h เนี่ยมันน้อยกว่า 0.1 จริงหรือไม่นะครับ 0.05 น้อยกว่า 0.1 จริงหรือไม่จริงครับ จริงใช่ไหมนะครับ เหมือนรายการอะไรนะรายการเด็กๆดอลลาร์เนาะมีการเว้นช่วงให้ตอบคำถามด้วยเป็นจริงนะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าเป็นจริงก็มา process เดิมนะครับตามเส้นสีม่วงนะครับก็ส่งสัญญาณให้เปิดน้ำรอ1วินะครับแล้วก็มาเช็คค่าต่อนะครับคราวนี้ ถ้าเกิด H มันเข้ามานะครับ H เข้ามาแล้วมีค่าสมมุติว่ารอบนี้เปิดน้ำไปเสร็จปุ๊บดินชุ่มชื้นแล้วนะครับ H มีค่าเป็นสัก 0.14 ประมาณนี้นะครับ 0.14 คราวนี้ H มีค่าน้อยกว่า 0.1 จริงหรือไม่จริง 0.14 น้อยกว่า 0.1 จริงไหมครับไม่จริงใช่ไหมไม่จริงก็ต้องมาทางไหนครับทางเท็จใช่ไหมครับก็มาทางนี้ ก็ส่งสัญญาณให้ปิดน้ำนะครับปิดน้ำก็มาทางนี้ปึ๊บแล้วก็รอวิหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับ process ไปใหม่นะครับ แล้วเขาก็จะดูว่า h เนี่ยตอนนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับสมมุติปิดน้ำแล้วนะครับปิดน้ำเสร็จปุ๊บ h มีค่าเท่ากับ0 จุดเท่าไหร่ดี สมมุติมีค่าเป็น 0.12 0.12 ก็ยัง มีค่ามากกว่า 0.1 อยู่เนาะก็ยังเป็นเท็จอยู่ก็มาทางนี้ปุ๊บปุ๊บจนกระทั่งนะครับ h จะมีค่าน้อยกว่า 0.1 เนาะมันถึงจะเริ่มลดน้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับระบบถ้าเกิดเขียนเป็น flowchart ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่สงสัยว่าไอ้ รูปต้นไม้ต้นนี้กับรูปนาฬิกานี้มีไว้ทำไมก็เอาตกแต่งเฉยๆนะครับรวมถึง น้องหุ่นยนต์ตัวนี้ด้วยนะครับที่ยืนเท่ๆอยู่ข้างๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ จบแล้วในส่วนบทที่2นะครับ ในหนังสือนะครับมันจะเป็น case study ซะส่วนใหญ่นะครับตรงนี้ถ้าเกิดนักเรียนสนใจลองเข้าไปศึกษาได้จะมีในส่วนของระบบคำนวณเกรดนะครับระบบ หาค่าครนอะไรพวกนี้นะครับระบบ ในเรื่องของจัดการเมนูอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีหลายระบบเลยนะครับแต่ว่ามันจะเป็น case study ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นครูก็ จะขอยกในส่วนของทฤษฎีมาเคสหนึ่งละกันให้พวกเราได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามครูได้นะครับทั้งในส่วนของใน Classroom หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้หรือจะมาสอบถามครูด้วยตัวของนักเรียนเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ